เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเราจะได้ชมภาพยนตร์กันแล้วนะครับ Love Say Hey อยากเซว่ารักเธอ เธอเธอเธอ จะสนุกสนานขนาดไหนเขาบอกว่า ไม่เพียงแค่ใสซึ้งเออไม่เพียงแค่ใสอย่างเดียวเขาบอกว่าซึ้งด้วยนะฮะ วันนี้นะครับต้องขอบคุณเหล่าบรรดา เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องบอลแป๊บนึงนะครับเรียนเชิญคุณบอลเลยครับ น้องจูนด้วยน้องจูน น้องจูน มาถ่ายรูปกันดีกว่าน้องจูน ถ้าน้องไม่จูนเดี๋ยวพี่จะจูนให้ เอามานะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราทำเวลากันนิดนึงนะฮะใกล้แล้วฮะใกล้เวลานะครับ กล้องกลางนะครับกล้องกลางนะครับผม ร่วมด้วยดีกว่าอยากอยู่ใกล้คุณโอ โอเคไหมครับพี่พี่สื่อ โอเคครับผมขอบคุณเหล่าบรรดาเซเลบของเราด้วยนะครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ